ดิฉันคิดว่าภาษีบริษัทเราเดือนนี้กับเดือนที่แล้ว เสียภาษีเยอะเกินไปนะคะ
ฉันอยากให้แกมาตรวจสอบบัญชีในบริษัทฉันให้หน่อย
เดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินมาคืนให้เร็วที่สุดนะคะ
เอ๊ะ ทำไมบัญชีนี้แปลกจัง
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ผมอุตส่าห์ไว้ใจคุณ
เชิญค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อันนี้ภาษีของเดือนที่แล้วกับเดือนนี้นะคะ ดิฉันคิดว่าภาษีบริษัทเราเดือนนี้กับเดือนที่แล้ว เสียภาษีเยอะเกินไปนะคะ
ใช่ค่ะดิฉันก็ว่าเยอะเกินไปด้วย
เราจะทำยังไงดีคะกับบริษัทเรา
เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแก แกทำอะไรอยู่
ทำงานอยู่ มีอะไรหรือเปล่า
อืมฉันมีเรื่องจะปรึกษาแกหน่อยน่ะ แกสะดวกไหม
เออฉันว่างวันเสาร์เจอกันวันเสาร์นะ
โอเคแกเจอกันวันเสาร์นะ
โอเคค่ะ
เฮ้ยแกเป็นไงบ้างสบายดีไหมไม่เจอกันนานเลยนะแต่พวกเราอะเรียนจบมา
อืมก็สบายดีแหละ ไม่ได้เจอเธอนานเหมือนกันเนาะตั้งหลายปีเลย
ใช่เราไม่เจอกันนานหลายปีมากตอนนี้แกทำงานเป็นไงบ้าง
ก็ดีแหละเรื่อยๆเนาะในระดับหนึ่งอะเนาะเออแล้วช่วงนี้แกเป็นไงบ้าง
ตอนนี้บริษัทฉันมีปัญหานิดหน่อยอะแก
จริงไหมมีปัญหาอะไรอ่ะบอกได้นะถ้าเราช่วยได้เดี๋ยวเราช่วย
ฉันอยากให้แกมาตกแต่งบัญชีในบริษัทฉันให้หน่อยได้ไหมเพราะเดือนที่แล้วกับเดือนนี้ภาษีฉันเยอะมากเลยฉันอยากให้แกมาตกแต่งให้ภาษีเหลือน้อยหน่อยได้ไหม
อืมไม่ได้อะถ้าสมมุติว่ามีผู้ตรวจสอบมาสอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราอาจจะดูแย่หรือว่าแบบจะเสียหายอะไรแบบนี้แหละ
ไม่เป็นไรฉันเชื่อว่าแกทำได้อยู่แล้วแกเก่งแกจะกี่ค่าตอบแทนเท่าไหร่แกบอกมาเลยนะเราพร้อมจ่ายเสมอเพราะฉันรู้ว่าแกก็มีปัญหาด้านการเงินอยู่
อืมเราขอคิดก่อนได้ไหมอะถ้าสมมติว่าคิดได้หรือว่ายังไงเดี๋ยวมาบอกแกอีกทีนึง
โอเคแกยังไงบอกแล้วนะ
ได้ ฉันขอเลื่อนจ่ายเป็นเดือนหน้าได้ไหมคะ ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบหาเงินมาคืนให้เร็วที่สุดนะคะ ค่ะ ช่วย
ฉันอยากให้แกมาช่วยตกแต่งบัญชีบริษัทฉันให้หน่อยอะ
ฮัลโหล แกมาพบฉันที่คาเฟ่หน่อยสิ
ได้เลยแกเราจะเจอกันที่คาเฟ่ไหนดี
อืมแถวที่ทำงานแกก็ได้
โอเคแกไว้เจอกันนะ
โอเคค่ะ แก
ว่าไงแก
เรื่องที่เราคุยกันเมื่ออาทิตย์ก่อนนะเราตกลงนะ
ขอบคุณแกจริงๆนะที่ยอมช่วยบริษัทฉัน
อืมได้แล้วก็แกอะส่งรายละเอียดทุกอย่างอะมาให้ในเมลฉันนะ
โอเคแก เดี๋ยวฉันให้เลขาฉันส่งไว้ให้แกนะ
ได้แล้วก็ เรื่องค่าตอบแทนอะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ
ได้แก จะเอาเท่าไหร่แกบอกมาเลยนะฉันพร้อมจ่ายให้แกเสมอ
ได้ตามนั้นเลยเนาะ
เอ๊ะ ทำไมบัญชีนี้แปลกจัง สวัสดีครับ ผมรู้สึกว่า บริษัทของ NC มีตัวเลขแปลกๆไปนะครับ
ไหนผมขอดูหน่อย
เบื้องต้นผมได้ตรวจสอบคร่าวๆแล้วว่ามี เลขภาษีเปลี่ยนแปลงไปครับ
อ่าโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจัดการเองครับผม สวัสดีครับ คุณวันธนา พรุ่งนี้มาพบผมด้วยนะครับ ที่ห้อง สวัสดีครับ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ผมอุตส่าห์ไว้ใจคุณ
ดิฉันขอโทษนะคะฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ
คุณลืมจรรยาบรรณของนักบัญชีไปแล้วหรอ ผมจำเป็นต้องไล่คุณออกนะครับ เพราะเป็นกฎของสำนักงานของเรา เชิญครับ
ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีพึงปฏิบัติงาน ด้วยความเที่ยงธรรม ตรงไปตรงมา ปราศจากความลำเอียงและอคติ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่บุคคลที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนบุคคลเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง โดยเฉพาะ